ครับสวัสดี เอฟ ซี ที่รักทุกท่านครับผมแอร์ ออนทัวร์ช่องแอร์ ออนทัวร์ครับมื้อนี้สิพามา ทัวร์ทุ่งนาครับ อ่าก็ขอฝากไว้นะครับช่องแอร์ ออนทัวร์ คอนเทนต์ยังน้อยความคิดด้วย ช่องอื่นเขาอยู่ครับ ขอให้กำลังใจเห็น เฮ็ดช่องไปเรื่อยๆครับสำหรับช่องแอร์ ออนทัวร์ของเฮา มื้อนี้ก็ได้มีโอกาสขี่จักรยานมาเที่ยวแถวทุ่งนา อำเภอลำลูกกาครับ เห็นธรรมชาติต่างๆแล้วก็เลยอยากถ่ายให้เบิ่งครับ เคยมาหลายเทื่อแล้วครับแถวนี้ครับขี่เป็นครั้งที่สามแล้วครับ จากเส้นหาไทยราช ตลาดมารวยของเขาเนี่ยครับ แล้วก็ขี่มาทางอำเภอลำลูกกาครับที่ว่าการอำเภอลำลูกกา อำเภอลำลูกกานะจังหวัดปทุมธานีครับ ติดกับกรุงเทพ เป็นเขตปริมณฑลครับจะมีธงหน้า มีเสียงนกเสียงกาให้ฟังอยู่ครับช่วงนี้ แถวทุ่งนาของลำลูกกา วิวสวยครับเบิ่งน้ำกันครับทุ่งนาเพิ่นกำลังเขียวครับ กำลังจะเกี่ยวกันมั้งครับเนี่ยเขาเจ้าเพิ่นครับเขาหน้าปัง เป็นเขาหน้าปังเพิ่นครับ เบิ่งวิวสามร้อยหกสิบองศานำกันครับทุ่งนา อยู่ที่ ลำลูกกาครับขี่จักรยานมาเล่นแล้วก็เลยมาถ่ายให้เบิ่งครับ บนนี้ก็เป็นถนนขี่จักรยานครับ ย่างไปก็เป็นทุ่งนาเพิ่นครับเป็นทุ่งนาของเพิ่นครับ ชมวิวเหมือนกันครับ เป็นทุ่งนาแถวลำลูกกาครับเพิ่นยังเห็ดหน้าเห็ดเข่า ขายอยู่ครับแถวนี้ เป็นเขียวชอุ่มมีเสียงนก เสียงกาให้ชมเหมือนกันครับแถวนี้ครับ วิวที่สวยอยู่ครับ ทุ่งนาแถวลำลูกกาครับชมวิวน้ำกันครับมื้อนี้ครับ เป็นวันหยุดช่วงสงกรานต์ครับ กลับบ่ได้กลับบ้านก็เลยมาขี่ทัวริงแถวทุ่งนาให้เบิ่งครับมื้อนี้ ชมวิวธรรมชาติน้ำกันครับ ผม แอร์ ออนทัวร์บ่มีหยังให้สำหรับปีใหม่ของไทย ช่วงสงกรานต์นี่ก็ มีแต่ความสุขความเจริญที่สิอวยพรให้นะครับสำหรับ เอฟ ซี ทุกท่าน ที่เข้ามารับชมรับฟังช่องแอร์ ออนทัวร์ของผมครับ เดี๋ยวติดตามชม ช่วงต่อไปอีกที่หนึงครับสำหรับช่วงนี้ก็ ขอผ่านไปก่อนครับ มีหมู่บ้านขึ้นบ้างนิดหน่อยช่วง พอมีทงหน้าให้ชมอยู่ครับช่วง กลับแล้วครับที่ จากลำลูกกากลับมา หาไทยลาดตลาดมารวยครับ ได้พาแวะเข้าไปชมตลาด มารวยนำกันครับ ตลาดขายของ อาหารเสื้อผ้า เครื่องใช้เครื่องสอยทุกอย่างครบครับมารวย มารวยมารวย ตลาดเปิดใหม่มารวย มาแล้วรวย พ่อค้ารวยนะ คนซื้อไม่รวย ค้าได้เงิน ข้างบนก็เป็นหมู่บ้านไปเลย นี่ก็เป็นทุ่งนาครับข้างๆ นะพอได้ชมนะพอได้ชม ทุ่งนา นี่ก็พึ่งว่านเขาครับแค่นี้ แค่นี้ก็พึ่งว่านเขาครับนี่ เป็นทุ่งนา มีนกมีกามากินด้วยครับ ทุ่งนาแถวนี้ครับ พึ่งว่านครับแถวนี้ เอ๊ะแถวนี้ก็มีปลานี่ว่ะ ปลาอย่างน้อย ปลาขี้เดือด เป็นปลาขี้เดือดครับแถวนี้ มาหาสอนได้ ปลาขี้เดือด ขึ้นเล่นน้ำ เปิดปลาเข็งนี่ ไปต่อครับ เดี๋ยว ขี่ไปเรื่อยๆครับชมวิวเหมือนกันครับ แสนจะสุขใจเมื่อได้ชมทุ่ง ร้องเองครับไม่มีเพลงใคร ไม่ติดลิขสิทธิ์ สร้างบ้านใหม่ครับ เตี๋ยวเรือ เตี๋ยวเรือเยอะ ร้านกาแฟก็เยอะ เดี๋ยวมีขึ้นสะพานนะคุณครับ ใส่เกียร์ต่ำเลยครับ ปรับเกียร์ต่ำ ต่ำสุดไปเลย สุดไปเลย เขาจะขึ้นได้ครับ ปรับความไปเลย test เกียร์ก่อน test เกียร์ก่อน เดี๋ยวเราขึ้นไม่ได้ แบบนี้ สะพานสูงมากครับตรงนี้ เดี๋ยวที่ปรับเกียร์ต่ำขึ้นเลย เกียร์ต่ำแล้ว ลุย ลุยลุย ไอ้ยะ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 โอ้ขึ้นได้ครับ โอ้โหปรับเกียร์ต่ำสุดครับ ถึงสะพานมาแล้วครับ ปรับเกียร์สูงเหมือนเดิม ที่ ได้แล้วไป ชมตลาดมารวยกันครับ บริเวณขายของ ภายในตลาดเขาครับ มีหอดร้านทอง ร้านกับข้าวอาหารของกินเยอะแยะครับ ก่อนโซนนี้ยังไม่มีเลยครับเปิดใหม่ๆ ตอนนี้ขึ้นมาเต็มพรึบแล้วครับ ในตลาดเขามีของกินของขายของ เครื่องใส่เครื่องซอย เพียบ เพียบเพียบ ที่จอดรถกว้างขวางครับ ห้องน้ำ เยอะ อาหารการกินเพียบ เสริมสวย ที่ล้างรถก็มี อันนี้ส้นตั้งไม้ครับ ง่ายมาจากข้างหน้าส้น ขวามือ ใส่ผลไม้ อาหารการกินอาหารข้าวหวาน ผมเคยขี่มาชมที่หนึ่งแล้วครับแถวนี้ อีกว่านานผมมาแล้วครับทางไปไหน ผมมาจดกันนี่ จะเป็นที่จอดรถยาวไปเลยครับ แถวนี้ ที่จอดรถครับแถว ของตลาดมารวย เป็นตรงหน้า ตลาดต้องปิดแมทครับชั่วโมง ชมมารวยกันครับ ตลาดมารวย อาไพรอด คนมาแตะเช้าดี เยอะ เยอะคนเยอะ ของกินก็เยอะ บรรยากาศในตลาดครับวุ่นวายแน่จังหน่อย ช่วงเช้าๆครับ เมื่อเช้ากันเนี่ย เก้าโมงกว่าแล้ว คนเริ่มมาตลาดแล้ว คนที่ว่ากลับบ้านนะครับ เจ้าว่ากลับบ้านที่จะมาตลาดเลย เจ้าว่ากลับบ้านเขาก็มาชมตลาดนำกันครับ เอฟ ซี ผู้ใดบ่ไปบ้านบ่กลับบ้านนอก มาชมตลาดนำกัน มารวยมาร์เก็ต ที่จอดรถโล่งดีครับ กว้างขวาง ช่วงเช้า ช่วงเช้านี่โล่ง ที่จอดรถกว้างขวาง กลับแล้วครับบัดนี้ กลับห้องแล้ว เอาเส้นไทยราชฮะละ